สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสนุกคือเก่าที่ช่องสนุกสาวลาวพี่น้อง มาพบมาพ้อกันยามเช้าๆเนาะพี่น้องมื้อนี้สนุกก็ออกหน้าแต่เช้าเนาะ แต่หาโมงครึ่งพุ่นแหละพี่น้องมื้อนี้สนุกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีพ่อเพิ่นเอาควันเข้าขึ้นเล้าเนาะพี่น้องว่า วิธีบ้านสนุกเขาสิเฮ็ดกันแบบใดเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะโอ้เนาะพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาพุ่นเลยเนาะ ควายสนุกก็ได้ตรงไร่ตรงนา ปูนพุ่นแหละเนาะ อีพ่อเพิ่นก็สิขึ้นหน้าโคกพุ่นแหละพี่น้องพู้นสอนเลยพุ่นเนาะแต่สนุกสิบ่ไปนำก้นเพิ่นเนาะพี่น้องสนุกสิถ่าเพิ่นอยู่พี่เนาะเพราะว่า สนุกสิถ่ายให้เบิ่งไกลๆหั่นแหละพี่น้องเพราะว่า ถ่ายใกล้ปานใดก็สิบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเอาคอนเข่าเพิ่นสิบ่ให้ปากบ่ให้เว้านำไผเนาะพี่น้องก็เป็น ฮีตของประเพณีลาวเฮาเนาะพี่น้อง ก็สิบ่ให้ไผถามสิบ่ให้ไผอันนั้นเนาะพี่น้อง สนุกกะสิอยู่ห่างๆอะไรพี่น้องเบิ่งวิธีการเพิ่นเฮ็ดสนุกกะสิบ่ปากบ่เว้าเนาะ เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดอีพ่อเฮ็ดว่าเพิ่นเอาแบบใดเนาะพี่น้องสนุกกะแต่ใหญ่มากกะยังบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง สนุกยังบ่เคยบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะหากะสิมาเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้อง กะสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ ว่าเป็นแบบใดพี่น้อง กะมาฮู้นำกันเนาะ เพราะว่าสนุกก็เป็นครั้งแรกคือกันเนาะเห็นแต่เพิ่นพายกระต่าเมื่อยามใดกันเนาะเอาผมปกเนาะพี่น้องแต่ สนุกยังบ่เคยมานำจักเถื่อเนาะมื้อนี้สนุกสิมานำพี่น้อง เป็นควาย ควายสนุกเนาะพี่น้อง ตะเวนทางกำลังสิขึ้นเนาะพี่น้อง มันก็เศร้าเนาะ พี่น้อง งามงาม แม่พี่น้อง คุยกระปูพี่น้องนี่ คุยกระปู ยังหมอกตก มาเศร้าเนาะ เสียงรถใหญ่หล่น ดังมาหอนหน้าสนุกพี่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีพ่อลงมาแล้วพี่น้องสนุกก็สิไปนำหลังเพิ่นเนาะ พุ่นแหละ เพิ่นก็สิเลาะพุ่นแหละเนาะพี่น้องพุ่นแหละ เลาะตามทุ่งนาพุ่นแหละเนาะโอ้เลาะเกี่ยวนาใหญ่พุ่นแหละพี่น้อง สนุกก็สิไปนำก้นเพิ่นกัน สนุกกะสิไปนำหลังเพิ่นเนาะพี่น้อง อีพ่อเพิ่นก็สอนเอาตัวเบิดแต่แถวไหนาเนาะพี่น้อง สนุกก็ไปนำหลังเพิ่น เพิ่นก็สิมีวิธีการเอิ้นเนาะพี่น้อง มีวิธีการเอิ้นเอา เมื่อขึ้นเล้าขึ้นเงียบเลยพี่น้อง ก็สิเป็นฮีตบ้านของสนุกเนาะ สิเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ เพิ่นเอิ้นเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง เอิ้นคนเข้าเมื่อขึ้นเล้านะ เมื่อบ้านพุ่นเลยพี่น้องบัด เมื่อเอาขึ้นเล้าแล้วเนาะ นี่ก็สนุกก็สิเมื่อบ้านพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องอีพ่อเพิ่นเมื่อบ้านแล้วเนาะสนุกก็สิเมื่อบ้านปะเมื่อเบิ่งเมื่อชมกันเลยพี่น้องบัดนี้เมื่ออยู่เล้าพุ่นแหล้วเนาะ พ่อเพิ่นก็มาฮอดเล้าไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ เอากระตาออกเนาะ พุ่นแหละ แล้วก็มีใบคูณใบยอเนาะพี่น้องค่ะ พุ่นแหละเนาะ เอาขึ้นเล้าเนาะพี่น้อง มีไม้คอนคีแล้วก็มี ใบคูณใบยอเนาะพี่น้องกับใบห่มเสือ นี่ใช่เราเนาะ สนุกสิพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าสนุกกะ บ่ได้ถอกเนาะข้าวใส่เป็นกระสอบเนาะพี่น้อง
ถึงเลยเด้อบัดนี้ ไปมีแห้งกินข้าว ขับมาคุ้นแล้วบัดนี้ มีพวกพวงอยู่นี้ไปใช้ได้ อยู่นี่แหละ โอ้ ปีกกยา ครบเครื่อง มีเผือกมีมัน
กลางอันนี้กลางกลางบ่ให้นกกระจอกกินข้าวเนาะพี่น้อง ก็สิมีสินพื้นแพรวาเนาะพี่น้องอย่าพูดลูกตาพุ่นแหละแต่สนุกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องอีพ่อมันก็สิลงมาแหละ
กยา
ก็เอาไว้เล่าเนาะพี่น้อง เล่าบ่ดีปานใดเนาะ อีพ่อเพิ่นก็เอาควันเข้าขึ้นเล่าเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ สนุกก็สิลงแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว ไม่น้อยๆนะพี่น้อง ลงก่อนเด้อ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้จะ ออกมาแต่เล่าแล้วเนาะพี่น้องก็เสีย เสียดประตูเล่าเนาะเพราะว่านกกระจอกลายพี่น้องมันกินข้าวเบิดเนาะต้องอัดดีๆพี่น้อง และเบิ่งอีพอเพิ่นเหน็บใบคูณใบยอเนาะว่าเพิ่นสิเหน็บใส่ๆพี่น้อง แบบนี้แหละพี่น้อง ประเพณีลาวเฮาเนาะบ้านสนุกเนาะ ก็สิแล้วเขาแล้วนำก็เอาควันเข้าขึ้นเล้าพี่น้องแนวมันเนาะ อีพอก็เหน็บใบคูณใบยอเนาะนี่ เหน็บใส่ประตูพี่น้อง ใบคูณใบยอใส่เนาะ สิลง ไม้ไก่ก็ได้น้อยหนึ่งต้องเฮ็ดโตเบาเนาะพี่น้อง เป็นเหน็บใส่เนาะ เหน็บใส่ข้าง เหน็บใส่ข้างเหล้าพี่น้องเหน็บใส่หัวเหล้านำเด้อพี่น้อง ตัวเหน็บใส่หัวเหล้านำเนาะ เหน็บใส่หัวเหล้าแล้วก็ประตูเหล้าเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าบูชาข้าวเนาะพี่น้อง เอาใบคูณใบยอมาบูชาเนาะ ข้าวเด้อพี่น้อง เอิ้นว่าบูชา โอ้เป็ดไก่สนุกก็ยากๆพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกับสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังให้เสียแห่งใจให้สนุกนะเด้อเนาะสิได้สั่งคลิปใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ค่ะเบิ่งหับส้มต่อไปเนาะพี่น้อง จังใดกะสนุกกะขอขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็หับเบิ่งหับส้มคลิปสนุกแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องสนุกก็ขอขอบบุญขอบคุณนำหลายๆเด้อเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาวเนาะไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี